หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ไกด์พา
เที่ยว
ไม่ใช่พลอยอะแหวนแหวนค่ะแหวนแหวนเป็นคนอาสาแบบพาไปเที่ยวกระบี่อะ
อ่า
อืมค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นกระบี่คะน้องพลอย
แหวนแหวนเลือกจ้า
เออ ก็คือแล้วแต่เพื่อนเลยใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างทริป
แล้วแต่เพื่อนนะคะคือแหวนเขาอยากพาไปเที่ยวเขารู้จักแบบคนที่กระบี่อะไรเงี้ยแล้วก็ พลอยบ่นกับแหวนว่าอยากไปเที่ยวทะเลมาตั้งนานแล้วแล้วก็เดือนเมษาเป็นช่วง season สุดท้ายที่ได้เที่ยวกระบี่อะค่ะมันก็ไปช่วงนี้น่าดีที่สุดแหวนเขาก็จัดให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมเห็นไปแบบแก๊งเยอะมากกี่คนยังไงบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรพิสดารนะคะก็เที่ยวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวเกาะ
อืม
แต่ดูเราสดใสขึ้นนะคะหลังจาก ตอนไม่มีแฟนก็สดใสค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างแบบทางนู้นเขาไม่ได้มาเห็นแบบบรรยากาศเมืองไทยอะไร
ก็โอเคเขาเขาไม่เคยเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พามาเที่ยวเขาก็ชอบ
อืมอยู่กันกี่วันอะไรบ้าง
ดูเขาตื่นตาตื่นใจไหมน้องพลอยกับทะเลเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
จอนดูเขาตื่นตาตื่นใจกับทะเลบ้านเรา
คือเขาไม่เคยเขาไม่เคยเที่ยวเกาะอะค่ะไม่เคยเที่ยวเกาะแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยว่ายน้ำไม่เคยลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวสิคะ
เออเออ
จะให้หันไปทางไหนเรา
เออ
เดี๋ยวก่อน
เขาก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไหม
เออ ก็อ่ะพี่มาอยู่ตรงนี้มาเขาจะได้เห็นพอเมื่อกี้เรียกบอกว่ามองไม่เห็น
ไม่รู้
ไม่เวลาใครพูดต้องหันทางนี้ไงแล้วเมื่อกี้บอกให้มองกล้อง
อ่ะต่อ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 
เอาไงได้ยังได้ยังนะคะ อ่ะต่อ
เออต่อต่อเขาก็
ไป
สนุกสนานดีอะไรอย่างนี้
สนุกดีอืม
ไปกี่วันยังไง
ไปมากี่วัน
อืม
ทริปนี้กี่วันยังไงบ้าง
สองวันสามวันนะคะ
อืม
สั้น
อืมค่ะบอกกลับมาเที่ยวในกรุงเทพด้วยพาทัวร์กรุงเทพด้วยเห็นบอกว่าพาทัวร์กรุงเทพด้วยพอกลับมาจากกระบี่
ๆอืม ใช่พาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่างๆก็พาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นยังไงเขาประทับใจอะไรกับ อะไรยังไงบ้าง
ก็เฉยๆนะคะเออ
อืม เขาเคยมาบ่อย
ก็ไม่ได้บ่อยแต่ว่ามาเรื่อยๆเขาก็โอเคเขาก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบโอเค
ตอนนี้กลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
ค่ะพลอยเขามี
เออ
request ไหมว่าอยากจะมาเที่ยวอีกเมื่อไหร่อะไรยังไงเออ
ว่างก็มาค่ะใช่
เขินแทน
อืม
เวลาไปเที่ยวทะเลเราเจอแดดแรงๆอะค่ะมีวิธีดูแลผิวยังไงบ้างอะ
อ่ะเลย
จ้า
คะเวลาเจอแดดแรงๆแบบอยากไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยค่ะดูแลผิวยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ไม่ดูแลค่ะทากันแดดไว้อยากอยากดูทะเลสวยๆมันก็ต้องดำอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาแบบทำสปาทำอะไรไปอะไรเงี้ยอยู่นู่นก็โดนแดดเต็มที่อะค่ะเพราะว่าอยู่ในร่มมันก็ไม่หนุกอะค่ะทะเลมันสวยมากก็ต้องออกมาข้างนอก
อืม
ตอน
เขาจะมีแบบพาเราไปทัวร์ทริปฮ่องกงอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าได้เป็น
เพิ่งไปมาค่ะก่อนมาสงกรานต์จริงๆฮ่องกงมันไม่มีอะไรทำอะค่ะมันมันน่าเบื่อมีแค่แบบเที่ยวกลางคืนกับช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เมืองไทยมีอะไรให้ทำเยอะกว่าช้อปปิ้งเที่ยวในกรุงเทพหรือว่าแบบทะเลมันสวยอะไรเงี้ยเขาก็จะมานี่มากกว่าพลอยก็ไปนู่นนะแต่นู่นไม่ค่อยมีอะไรทำนอกจากช้อปปิ้งก็เบื่อ
อืมอืมอืม
ช้อปปิ้งกินอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนหลายคนจับจ้องว่าเหมือนพลอยไปฮ่องกงบ่อยเหมือนคุณจอนเขาอยู่ที่ฮ่องกงเลยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ฮะ
เหมือนแบบหลายคนก็แบบเหมือนสงสัยว่าคุณจอนเป็นคนฮ่องกงอยู่ที่ฮ่องกงหรือเปล่าเหมือนตอนแรกพลอยไม่บอกเขาอยู่ที่ไหน
เขารู้ไปนานแล้วมั้ง
เออตอนแรกเหมือนไม่พลอยพลอยไม่บอกไงว่าเขาอยู่ที่ไหน
พลอยบอกไปตั้งนานแล้วแต่เดือนธันวาแล้ว
อ่ะเหรอเหรอเหรอเออ
เออ <chuckles> บอกมานานแล้ว
ไม่รู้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 
อ่าอ่า
บอกไปนานแล้วคนฮ่องกง <chuckles>
เออเออเออ อยู่ฮ่องกงทำธุรกิจที่ฮ่องกงอื่มทำให้เราแบบขยันไปกลับฮ่องกงบ่อยขึ้น
ใช ไปไม่บ่อยอะค่ะแบบเขาจะมาที่นี่บ้างแต่พลอยว่างพลอยก็จะไปอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าไปที่นู่นมันก็แบบอยู่ได้แค่สองสามวันมันก็น่าเบื่อแล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมาที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมพออยู่คนละประเทศ
เขามีเสนอไหมว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไร
ก็เหมือนถ้าสิ้นปีก็คงจะมีไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีชวนไปที่อื่นบ้างแต่ว่าบางทีก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องดูเวลาว่าเราแบบว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพลอยติดงานเขาก็จะมาที่นี่แทน
อย่างที่กระบี่อะค่ะน้องพลอยนอกจากได้สนุกสนานกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยจริงๆมีมุมแบบได้สวีทกับคุณจอนบ้างไหมนะเพราะนานๆจะได้แบบได้อยู่ได้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ยุงกัด ยุงกัดตุ่ม คะ
มีโอกาสได้สวีทกันบ้างไหม
ก็ปกติอะค่ะเหมือนแบบเหมือนแบบเราว่างก็เจออะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันสวีทไหมมันก็มันก็โอเคอะเหมือนแบบคนเราไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเวลาอยู่ด้วยกันทั้งทั้งทีมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นู่นพลอยก็อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยงั้นก็เวลาอยู่ด้วยกันมันก็เวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็พยายามจะแบบไม่ไม่ให้มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากพลอยว่าดีนะมันจะไม่ค่อยทะเลาะอะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้อยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะแบบไม่ไม่ทำตัวให้มีปัญหากันน่ะค่ะ
อืม
เหมือนแบบถ้าอะไรพลอยอดทนพลอยก็จะอดทนเพราะพลอยไม่อยากทะเลาะอะทะเลาะแล้วมันเสียเวลาเวลาไม่ค่อยมีอยู่ด้วยอยู่แล้ว <chuckles>
อยู่ไกลกันดีกว่าคิดถึงกันมากขึ้น
คือไม่ได้ว่าดีกว่าแต่ว่าไม่มีทางเลือกคนนี้เขาอยู่ต่างอยู่ไกลเราก็ต้องอกเราก็ต้องทำตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบางทีก็อยากงอนนะอารมณ์หญิงอะแต่ว่าเอออย่างอนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวหมดเวลางอน
อืม
พี่พลอยคะถามถึงนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลของทศวรรษติดอันดับหนึ่งในสิบของผู้ทรงอิทธิพลทศวรรษนี้
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
มีการสำรวจโพลมา
มันมีมันมีผลโพลจากอีด้าทำเป็นโพลสรุปมาว่าแบบพลอยเป็นเป็น
หนึ่งในสิบ
หนึ่งในห้าอันดับห้าผู้
เออหนึ่งในห้า
อ๋อ
ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงตลอดสิบปีที่ผ่านมาเออ
ตกใจ <chuckles>
อันดับหนึ่งเป็นพี่อ้ามอันดับสองเป็นพี่แอนอะไรเงี้ยอันดับห้าเป็นเรา
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเป็นการตอกย้ำไหมว่าเราแบบ
อืม
คงคุณภาพมาตลอดยาวนานในสิบปีคนก็ยังนึกถึงพี่พลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็ไม่คิดว่าจะติดโพด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่วงการบันเทิงมานานแล้วเหมือนกัน อยู่มายี่สิบปีแล้วก็ก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบเออคนเขายังต้อนรับยังดูละครเรายังแบบมีผลโหวตอะไรก็ยังนึกถึงพลอยอยู่เสมออะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
อืม มันทำให้เราอะต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นอะไรยังไงมาก มากขึ้นไหมอะลูก
คือไอ้หน้าที่เป็นแบบอย่างเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของนักแสดงอยู่คนเดียวมันก็เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนหรือว่านักแสดงหรือว่าข้าราชการหรือว่าคุณครูหรือว่านักข่าวทุกคนก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนมันไม่ใช่หน้าที่พวกเรานะแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพลอยก็ยังคงเป็นพลอยแล้วก็คงเป็นเราที่แบบถ้าไม่ทำผิดศีลธรรมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ลักขโมยไม่เอ่อหรือทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเดือดร้อนต่อสังคมไปว่าโอเคอ่ะอยู่ในจุดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบโอเคนะ
อืม อะอีกเรื่อง
เออ
พี่พลอยเออ
หนึ่งอา ๆยัง
ถาม อินสตาแกรมนิดนึงค่ะล่าสุดเหมือนโดนผลกระทบจากพ่อค้าแม่ค้าที่เรา
อ๋อ
ที่เขามาโพสต์จนเราบอกว่าเราจะขอบล็อกเขา
ฝากร้าน
เออแฟนคลับเขารำคาญนะคะ เพราะว่ามันมันเหมือนแบบสี่ห้าร้อยเม้นต์มีฝากร้านแบบสามร้อยสี่ร้อยข้อความฝากร้านอย่างเดียวเลยแล้วเวลาเพื่อนมาคอมเมนต์เพื่อนก็จะถามว่าทำไมแกไม่ตอบเมนต์ฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแฟนคลับทำไมพี่พลอยไม่ตอบหนูเลยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ตอบแล้วแต่เขาไม่เห็นอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าฝากร้านเยอะบางทีก็ฝากฝากรับสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยแบบหกเจ็ดบรรทัดนะคะเพราะว่ามันก็เกินไปว่าเราเล่น Instagram เราก็อยากเห็นแบบเออแฟนๆเรามาคอมเมนต์เราก็ตอบไปก็อยากให้เขาเห็นว่าเราตอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังมันมีปัญหาที่ว่าเขาเขาไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบฝากขายชุดชั้นในชุดว่ายน้ำเปลี่ยนสีผ้าห่มเจมส์จิครีมหอยทากสกินนี่สาวขาอวบเออแบบเยอะอะโอ๊ยก็เลยแบบเออก็เลยขออนุญาตนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือไม่ได้แบบไม่ได้แบบเอ้ยพูดในในแนวอะลุกล้ำคือแต่ว่าขออนุญาตว่าถ้าแบบ
มีอีก
ขอลบนะแล้วขอบล็อกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเยอะจริงๆอ่ะแบบมันเยอะมากอะค่ะเริ่มเริ่มจำ
อืม
product ได้แล้วอะเออ
เออ
เออ
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่